สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld มุมมองของผู้คนส่วนใหญ่ที่มีต่อสัตว์ป่านั้น มักจะเหมารวมว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เพราะมีสัญชาตญาณของความเป็นนักล่าอยู่ในตัว และถ้าหากว่าไปเข้าใกล้ ก็อาจทำให้ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ นั่นจึงทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกหวาดกลัว เมื่อได้พบเจอกับพวกมัน หรือบางครั้งพวกมันก็ถูกฆ่า ด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่าเพราะป้องกันตัว และในวันนี้นะคะจะพาไปพบกับความรักความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ ที่จะทำให้คุณเชื่อว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์นั้นมีอยู่จริง ลองไปชมกันเลยค่ะ 1. มิตรภาพระหว่างคนกับห่าน หลายคนนะคะมองว่าห่านนั้นเป็นสัตว์ที่ดุร้าย แต่สำหรับเรื่องราวที่ได้รับชมต่อไปนี้ จะทำให้หลายคนต้องมองห่านใหม่ซะแล้วล่ะค่ะ เรื่องราวนะคะเกิดขึ้นในขณะที่คุณไม้นะคะได้ออกไปนั่งเรือเล่นกับเพื่อนๆที่ทะเลสาบในนิวยอร์ก แต่ระหว่างทางเขาก็ได้ไปพบเข้ากับลูกห่านน้อยที่กำลังตกน้ำป๋อมแปม หลังจากที่ได้ช่วยเหลือมันขึ้นมา คุณไม้ก็ตัดสินใจที่จะพามันกลับไปรักษาที่บ้านโดยตั้งใจว่าจะคอยดูแลจนกว่ามันจะเติบโต และเขานะคะก็จะปล่อยมันคืนสู่ตามธรรมชาติ แต่ทว่าพอวันนั้นมาถึงนะคะ เจ้าห่านกลับเลือกที่จะไม่ไปไหน แถมยังติดคุณไม้แก่อีกด้วย ดังนั้นนะคะเขาก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้กับมันว่าเจ้าคลาย นับแต่นั้นมานะคะ เจ้าคลายก็จะติดสอยห้อยตามคุณไม้ไปไหนมาไหนด้วยเสมอ ไม่ว่าจะไปเดินในเมืองหรือว่าออกไปล่องเรือในทะเลสาบก็ตาม ซึ่งนับได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ 2. มิตรภาพระหว่างคุณลุงกับปลาใต้น้ำ เรื่องราวของคุณลุงนักดำน้ำชาวญี่ปุ่นคนนี้ หลังจากที่คุณลุงนะคะได้พบกับปลาตัวหนึ่งใต้ท้องทะเลลึก คุณลุงก็ได้กลายเป็นเพื่อนของมัน เรื่องราวมิตรภาพระหว่างคนกับปลาจึงเริ่มต้นขึ้น ย้อนกลับไปนะคะเมื่อ 25 ปีก่อน ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าฮิโรยุกิได้ดำดิ่งลงไปใต้ทะเลลึกในบริเวณอ่าวตาเตยามะเป็นประจำ และแล้วนะคะฮิโรยุกิก็ได้พบกับปลาชีเพชรตัวหนึ่งแต่แทนที่ปลาชีเพชรตัวนั้นนะคะจะว่ายน้ำหนีไปให้ออกห่างจากฮิโรยุกิ มันกลับว่ายเข้ามาผูกมิตรกับเขาแทน ในที่สุดมิตรภาพเล็กๆนะคะ ระหว่างฮิโรยุกิกับปลาชีเพชรตัวนี้ก็เกิดขึ้น และนับตั้งแต่วันนั้นเวลาก็ผ่านมา 25 ปีแล้ว ทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม โดยคุณลุงจะดำดิ่งลงไปใต้ทะเลบริเวณศาลเจ้าชินโตที่จมอยู่เป็นประจำ แล้วเขานะคะก็เคาะเรียกเพื่อนรักให้ออกมาหา ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันจะออกมาหาคุณลุงอยู่เสมอ ราวกับว่ามันคอยให้คุณลุงนั้นมาหามัน และคุณลุงก็ยังตั้งชื่อให้กับเจ้าปลาตัวนี้ว่าโยริโกะอีกด้วยล่ะค่ะ 3. มิตรภาพระหว่างมนุษย์กับเสือเบงกอล ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะที่มนุษย์จะเป็นเพื่อนซี้กับสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายอย่างเสือโคร่งเบงกอลเพราะด้วยสัญชาตญาณของสัตว์นักล่าแล้วมีหรือคะที่จะปล่อยเหยื่อให้หนีรอดไปได้แต่สำหรับอับดุลลาโซเลหนุ่มชาวอินโดนีเซียคนนี้มันไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเขานะคะมีเพื่อนสนิทเป็นเสือโคร่งเบงกอลตัวใหญ่ยักษ์หนักกว่า180กิโลกรัมนามว่ามูหลานเขานะคะเลี้ยงมันมาตั้งแต่มันยังแบเบาะเนื่องจากเจ้าของเดิมนั้นไม่สามารถเลี้ยงมันได้ก็เลยรับอาสาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลมันตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ผ่านมา10 ปีแล้วเขาและเจ้ามูหลานนั้นซี้กันสุดๆชนิดที่ว่ากินนอนอยู่ด้วยกันตลอด24 ชั่วโมงเลยทีเดียวมิตรภาพของพวกเขาทั้งคู่นับวันก็ยิ่งแน่นแฟ้นและก็ใกล้ชิดกันกว่าที่เคยแต่ด้านผู้เชี่ยวชาญนะคะก็เตือนให้เขาระวังตัวเพราะด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่านั้นมันอาจจะทำอันตรายกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ 4. มิตรภาพระหว่างมนุษย์กับหมาป่า ที่ศูนย์สงเคราะห์สัตว์ป่าโคโลราโด Wolf and Wildlife Center เป็นสถานที่นะคะที่คอยดูแลรวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับหมาป่าและสุนัขจิ้งจอกว่าทำไมพวกมันจึงมีความสำคัญต่อระบบนิเวศแต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างจึงทำให้สัตว์ป่าทั้งหลายเหล่านี้ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเดิมตามธรรมชาติในป่าได้เอง สำหรับเจ้าเคโคจากศูนย์สงเคราะห์สัตว์ป่านั้นมันไม่เหมือนกับหมาป่าตัวอื่นๆเพราะภายนอกนะคะถึงแม้มันจะดูแข็งแกร่งน่าเกรงขามแต่จริงๆแล้วมันทั้งเชื่องและเชื่อฟังมนุษย์มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจ้าหน้าที่หญิงนะคะที่มีชื่อว่าแดเนียลซึ่งเธอเป็นเจ้าหน้าที่ผู้คอยดูแลเจ้าเคโคมาตั้งแต่เล็กๆซึ่งจะเห็นได้ว่ามิตรภาพอันดีงามระหว่างมนุษย์กับหมาป่านั้นสามารถที่จะเป็นไปได้ถ้าเราเข้าใจมันมากพอและมันก็พร้อมที่จะทำตัวน่ารักเสมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปด้วยเช่นกันล่ะค่ะ 5. มิตรภาพระหว่างมนุษย์กับกอริลลา เมื่อ 46 ปีก่อน นักศึกษาจิตวิทยาจบใหม่ เพนนี เพเทอร์สัน เธอนะคะได้รับมอบหมายให้เข้าไปดูแลลูกลิงกอริลลาสายพันธุ์เวสเทิร์นโลแลนด์ที่เพิ่งเกิดใหม่ตัวหนึ่งในสวนสัตว์ซานฟรานซิสโก หลังจากที่มันป่วยนะคะด้วยโรคร้ายแรงจนต้องแยกจากแม่บังเกิดเกล้าของตนเพื่อเข้ารับการรักษา เจ้ากอริลลาตัวน้อยถูกตั้งชื่อว่าโคโค่เจ้าหน้าที่เพนนีนะคะได้เข้าไปดูแลและสอนภาษามือให้กับโคโค่จนมันสามารถเข้าใจภาษามือกว่า 1,000 คำและยังสามารถเข้าใจคำพูดภาษาอังกฤษอีกกว่า 2,000 คำจนทำให้มันนะคะมีชื่อเสียงกลายเป็นลิงกอริลลาที่ฉลาดที่สุดในโลกและด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังทำให้โคโค่ได้กลายเป็นเพื่อนกับดาราชื่อดังอย่างโรบินวิลเลียม ดาราตลกชื่อดังผู้ล่วงลับ โดยเขานะคะเคยมาหาโคโค่ในช่วงปี 2001 และโคโค่เองนะคะยังเป็นพรีเซนเตอร์ที่ใช้ภาษามือเตือนมนุษย์ให้ช่วยกันปกป้องโลกอีกด้วย ทุกวันนี้ผ่านมา 46 ปีแล้ว เพนนีก็ยังดูแลโคโค่อยู่เสมอ เปรียบดังแม่ที่คอยดูแลลูกน้อยอยู่ไม่ห่าง แม้จะมีเสียงต่อต้านจากหลายๆฝ่ายในการนำสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์มาเลี้ยงก็ตาม 6. มิตรภาพระหว่างมนุษย์กับลิงชิมแปนซี ภาพของลิงเพศเมียวัย 59 ปีที่มีชื่อว่ามาม่า ซึ่งอาศัยนะคะอยู่ในสวนสัตว์รอยัลเบอร์เกอร์ในประเทศเนเธอร์แลนด์ มาม่ามีอายุมากแล้ว และตอนนี้เธอก็ป่วยหนักมาก ไม่ยอมแม้แต่จะกินอาหารและน้ำ ได้แต่นอนอย่างสงบเพื่อรอวาระสุดท้ายมาถึง ทันทีนะคะที่แจนแวนฮูฟศาสตราจารย์ผู้ที่เคยดูแลมาม่ามาตั้งแต่ยังเล็กๆ รวมระยะเวลากว่า 45 ปี ได้ทราบข่าว เขาก็รีบมาหามาม่าในทันที เขาเรียกชื่อมัน ลูบเนื้อลูบตัวด้วยความห่วงใย กระทั่งมาม่าผงกหัวขึ้น เปิดเปลือกตาขึ้น ลืมตาดู เพราะมันจำเจ้าของเสียงนี้ได้ ไม่น่าเชื่อว่าจากสภาพของลิงชิมแปนซีที่กำลังนอนรอความตาย ทันทีที่มันได้ยินเสียงของศาสตราจารย์ มันก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มาม่าเงยหน้าขึ้น พร้อมกับยิ้มกว้างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความดีใจ เธอเอื้อมแขนที่อ่อนล้าออกมาโอบกอดและลูบหัวเพื่อนรักซึ่งเป็นมนุษย์อีกครั้ง ทั้งคู่กอดกันเพื่อร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย นับจากนั้น1 สัปดาห์ มาม่าก็ได้จากไปอย่างสงบ อย่างน้อยๆนะคะ เธอก็ได้พบกับความสุขก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไป 7. มิตรภาพระหว่างมนุษย์กับสิงโต เรื่องราวของสองหนุ่มเพื่อนซี้นักแสวงโชคอย่างจอห์นเรนดอนและแอนโทนีเบิร์กที่ได้มาถูกชะตากับสิงโตตัวน้อยตัวหนึ่ง และพวกเขาตั้งชื่อให้กับมันว่าคริสเตียน สิงโตน้อยเติบโตมาพร้อมกับความน่ารักและเป็นมิตรกับทุกๆคน ด้วยความที่คริสเตียนนะคะตัวโตขึ้นทุกวัน และกลัวว่าจะเกิดปัญหาตามมา พวกเขาจึงตัดสินใจนำคริสเตียนนั้นไปปล่อยป่าเพื่อให้มันได้ใช้ชีวิตอย่างสัตว์ป่าทั่วไป เมื่อเวลาจากกันมาถึง มนุษย์ทั้งสองก็โบกมือลาคริสเตียน ตอนแรกมันก็ลังเล เดินกลับไปกลับมาหาทั้งสองคน แต่ในที่สุดนะคะมันก็เดินจากไป หลังจากนั้น1 ปี แรนดอนและแอนโทนีก็คิดถึงคริสเตียนมาก จึงตัดสินใจเดินทางไปที่เคนยา ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบกับคริสเตียน แต่ทั้งสองก็ยืนยันที่จะลอง และแล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเมื่อทั้งสองคนไปยืนรอในที่ที่พวกเขาปล่อยคริสเตียนไป ไม่นานคริสเตียนก็ปรากฏตัวขึ้น ในตอนแรกมันหยุดมองมาที่ทั้งสอง และก็ค่อยๆเดินเข้ามา เมื่อมาใกล้มันก็เริ่มวิ่ง แล้วก็โถมตัวเข้ามาหาทั้งสองคน มันทักทายสหายเก่าเหมือนตอนที่มันอยู่กับพวกเขา มันคลอเคลียเขาเหมือนเป็นลูกแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่ง คริสเตียนยังพาครอบครัวของมันมาพบกับพวกเขาอีกด้วย นานเท่าไหร่แล้วที่พวกเขาไม่ได้พบเจอกัน นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้สัมผัสอ้อมกอดที่อบอุ่นของกันและกัน แอนโทนีและแรนดอนหวังว่าความโด่งดังของคริสเตียนและวิดีโอชุดนี้จะทำให้คนกลับมาสนใจการอนุรักษ์สัตว์ป่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ สัตว์ทุกตัวล้วนรักชีวิตของมัน และมันก็อยากที่จะมีชีวิตรอดเหมือนมนุษย์เราเช่นกัน จะเห็นได้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ พวกมันอาจจะมองเผินๆว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายหรือว่าน่ากลัว แต่ถ้าว่าพวกมันก็มีสัญชาตญาณและสามารถรับรู้ได้ว่าคุณมาดีหรือมาร้าย คุณมีจิตใจที่ช่วยเหลือหรือคิดจะทำลายพวกมัน อย่างน้อยๆนะคะ เมื่อได้ชมคลิปนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่ามิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์นั้นมีอยู่จริง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ในนิยายหรือในภาพยนตร์หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ